ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับส่งงานนะครับ หน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรครับ อันนี้นะครับส่งงานอยู่2กระบอกนะครับที่เหลืออีก2กระบอกก็ถ้าลูกค้าทักมาก็พร้อมส่งได้นะครับ ครับ ครับมาดูกระบอกแรกกันนะครับนี่นะครับส่งงานให้คุณวรุลักษณ์นะครับ เชียงรายนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ คือว่าลูกค้าสั่ง2กระบอกนี้นะครับเนาะนี่นะครับกระบอกแรกกับกระบอกที่2ครับ สั่งพิเศษนะครับจะเป็นปีกซุปเปอร์โรลเลอร์นะครับ ซุปเปอร์โรลเลอร์รูปแบบใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับกระบอกแรกลูกค้าสั่งแบบแก้มเรียบๆนะครับตรงนี้เนาะ นี่นะครับเป็นทรงแบบแก้มเรียบๆนะครับ แกะลาย checker นะครับ จัดเต็มนะครับลาย checker เนาะตรงคอนะครับกระโจมมือนะครับ ท้ายก็ท้ายอลูมิเนียมหนา3มิลนะครับปัดเงานะครับตัวนี้เนาะ นะครับเพิ่มความแข็งแรงมานะครับสำหรับท้ายอลูมิเนียมนะครับการแตกนะครับ ถ้าไม่มีท้ายแปะไว้ก็มีสิทธิ์แตกได้นะครับตัวนี้เนาะ เฉพาะพันท้ายไม้ก็จะแตกได้นะครับ ตัวนี้จะเว้าท้ายนิดหน่อยนะครับนี่นะครับ มันก็ เวลาเล็งก็จะกระชับกับช่วงร่องไหล่นะครับเนาะพอดีพอดีเลยนะครับเนาะเล็งง่ายนะครับ บอกนี้ก็จะหลังแข็งนะครับเนาะจะไม่ใช่เล็งรางนะครับตัวนี้จะลูกค้าจะเอาไป ใส่กับ red dot นะครับลูกค้าสั่งขาจับ red dot เรียบร้อยนะครับตัวนี้ติดไปให้ลูกค้านะครับเนาะ ตัวนี้นะครับนี่นะครับดูชัดๆนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ ยึดกับ red dot ได้เลยนะครับเนาะลูกค้ามี red dot อยู่แล้วนะครับก็สามารถนำไปติดได้เลยนะครับเนาะ สกรูก็จะมียึดอยู่4จุดนะครับ ข้างละ2จุดนะครับฝั่งนู้นอีก2จุดนะครับ ครับนี่นะครับ สวยๆนะครับงานเนียนๆเลยนะครับงาน CNC นะครับเนาะ นี่ครับ ก็ไม่ค่อยสูงนะครับจะพอดีพอดีนะครับเนาะจะครอบกับ ไอช่วงไอ ครอบไกนะครับไอช่วงกับไอกองไกนะครับเนาะ นี่นะครับ safe ก็จะปลดง่ายๆนะครับเนาะตัวนี้นะครับปลด safe ง่ายๆเลยนะครับเนาะมันจะมีช่องว่างในการปลด safe นะครับขึ้น safe ปลด safe นะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นครอบไกนะครับ ครอบไกอลูมิเนียมนะครับ ครับครอบไกอลูมิเนียมสวยๆนะครับ ครอบไกอลูมิเนียมสวยๆนะครับ ก็ครอบไกก็จะฝังลงไปในเนื้อไม้นะครับนี่นะครับ ครับแนบๆเลยนะครับสำหรับครอบไกนะครับ ครับ นี่ครับลาย checker แบบเน้นๆนะครับ ครับสำหรับหน้าไม้เชียงรายนะครับ ครับ ก็ส่งให้คนเชียงรายเหมือนกันนะครับ สำหรับ กระบอกนี้นะครับครับ ตัวนี้จะเป็นปีก Super Roller นะครับ เป็น Super Roller แบบ super lean นะครับนี่นะครับ นี่ครับ เป็น super lean นะครับเนาะเป็นไอข้างในจะเป็น ลูกปืนนะครับเนาะ ครับ ยาง super lean นะครับตัวนี้นะครับสวยๆนะครับ ปีก Super Roller สวยๆนะครับเนาะนี่นะครับ การยึดก็จะประมาณนี้นะครับเนาะการ นี่นะครับ ฝังเชือกเข้าไปนะครับใต้ท้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ใต้ท้องผมจะยึดอยู่5จุดนะครับยึดสกรูแบบแน่นนะครับเนาะ ความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับปีก Super Roller นะครับ การยิงนี่ค่อนข้างจะเสถียรนะครับแม่นยำนะครับปีก Super Roller นะครับ เพราะว่ายางมันจะไม่สะบัดนะครับยางจะตึงนะครับเนาะสำหรับปีก Super Roller นะครับ ครับ นี่ครับลูกค้าสั่ง แบบมินินะครับ ระยะชักจะอยู่ที่ 60 นะครับสำหรับ2กระบอกนี้นะครับเนาะกระบอกแรกกับกระบอก2ครับ ระยะชัก 60 ทิ้งปลายก็ประมาณ 30 นะครับ ความยาวทั้งหมดตั้งแต่พันท้ายถึงปลายรางนะครับก็อยู่ประมาณ140นะครับ140นะครับ ก็พอๆกับไอ้รางไม้ที่ว่าบางท่านที่สั่งนะครับ ความยาวรางนะครับ140นะครับ ชักประมาณ75ถึง80นะครับระยะชักบางทีบางท่านสั่งนะครับเฉพาะตัวรางนะครับเนาะ แต่ตัวนี้มันตั้งแต่พันท้ายไปหาปลายรางนะครับ140เซนนะครับ ครับก็ใส่ในแคปได้สบายๆนะครับ แรงนะครับแรงแล้วก็แม่นนะครับเนาะถ้าตั้ง red dot เข้านะครับ ก็การยิงค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับสำหรับ ปีก Super Roller นะครับเนาะ ชัก60นะครับเนาะ ยางที่ผมตัด ข้างนอกครับเส้นนอกอยู่ที่ประมาณ24เซนครับ เส้นใน21เซนนะครับเป็นยาง14มิลรูใน3มิลนะครับแรงนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับแถมให้ลูกค้าไปนะครับ เชือกที่แถมไปก็จะเป็นเชือกคอมมานโดนะครับแบบเหนียวๆนะครับ ทนแรงเสียดทานได้ดีนะครับเชือกคอมมานโดสีดำนะครับเนาะ ครับ เป็นรางฝั่งทองเหลืองนะครับเนาะลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ครับสำหรับถ้าลูกค้าสั่ง option ประมาณนี้ก็จะตกอยู่กระบอกประมาณ 4,500 นะครับ option ประมาณนี้นะครับ 4,500 รวมส่งนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ มีขาจับ red dot ติดไปให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ครับ หรือว่าลูกค้าก็สามารถสั่ง red dot มาติดได้เลยนะครับเนาะ ครับ ครับมาดูกระบอกที่2ครับกระบอกนี้เนาะลูกค้าก็สั่งนะครับนี่นะครับ กระบอกที่2จะเป็นแบบ มีแก้มนะครับกระบอกนี้นะครับกระบอกแรกเป็นแบบเรียบๆนะครับกระบอกที่2มีแก้มนะครับนี่นะครับ แก้มจะสองฝั่งครับแก้มไม่หนาเท่าไหร่นะครับก็ ไม่หนานะครับคือว่าเล็งง่ายนะครับไม่บังนะครับตัวนี้เนาะแก้ม ก็จะหมุนนูนขึ้นมานิดหน่อยนะครับ กระบอกนี้ก็จะปิดท้ายอลูมิเนียมกันครับวาล์วท้ายนิดหน่อยนะครับ เล็งง่ายนะครับสำหรับถ้าไปติด red dot นะครับหลังแข็งนะครับเล็งนะครับ จะพอดีนะครับเวลาใส่ red dot แล้วนะครับ ลาย checker แบบเน้นๆนะครับ ครับ ครับ ตัดลาย อะคริลิกเพิ่มมิติมานะครับตัดลายอะคริลิกสีขาวนะครับเพิ่มมิตินะครับ ขอบไกอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาจับ red dot แบบอลูมิเนียมนะครับงาน CNC นะครับสวยๆนะครับ safe ก็ปลดได้ง่ายๆนะครับขึ้น safe ได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะพอดีกับไอตัว ไอไกนะครับกองไกหรือกองไกนะครับพอดีเลยนะครับสำหรับ ขาจับ red dot นะครับ เจ้ามือนะครับเน้นๆนะครับลาย checker นะครับเน้นๆเลยนะครับกันลื่นได้นะครับเนาะ กันลื่นได้ ชัก60เหมือนกันครับ ราง ฝังทองเหลืองนะครับเป็นประดู่ทั้งลำนะครับทั้งสองกระบอกเนาะ ประดู่ทั้งลำทั้งสองกระบอกนะครับ รางไม้ฝังทองเหลืองนะครับเนาะ ปีกซุปเปอร์โรลเลอร์45เซนนะครับไม่กว้างเกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับพอดีพอดีนะครับสำหรับ ระยะชักประมาณนี้ครับชัก60ทิ้งปลาย30นะครับ ความยาวพอๆนะครับเนาะความยาว140เซนนะครับความยาวนะครับมินินะครับ แบบแรงๆเลยนะครับซุปเปอร์โรลเลอร์ครับแรงมากนะครับ คือว่าถ้าดึงไหวนะครับแรงนะครับ แรงนะครับ ทั้งแรงทั้งแม่นนะครับถ้าตั้ง red dot เข้านะครับ ตั้ง red dot ก็ไม่ยากนะครับเนาะ การตั้ง red dot นะครับ ก็จะจัดส่งได้จัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับสำหรับคุณวรุลักษ์นะครับ ครับเชียงรายนะครับ สองกระบอกนี้นะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับก็พร้อมส่งนะครับถ้าลูกค้าทักมานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะปิดท้ายอีกแบบนึงครับอันนี้ก็เป็นท้ายอลูมิเนียมเหมือนกัน3 มิลนะครับเว้าท้ายนิดหน่อยนะครับ อันนี้ปิดท้ายด้วย กับพี่เขาควายนะครับเนาะตัดลายด้วยอะคริลิกสีขาวนะครับเนาะครับ ใต้เดือยนี่ก็ตัดลายด้วยอะคริลิกเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ ใต้เดือยก็จะเป็นกระพี้เขาควายตัดลายสีดำเข้ามานะครับเนาะ ลาย checker นะครับเน้นๆนะครับเนาะตัวนี้เนาะ กระบอกนี้ถ้าลูกค้าทักมาพร้อมส่งนะครับ นี่นะครับเป็นทรงกำคอนะครับเนาะ แบบเพียวๆนะครับเล็งง่ายๆนะครับเนาะอันนี้เล็งรางนะครับ เล็งรางจะหลังอ่อนนะครับเนาะ สังเกตดูนะครับเล็งรางจะหลังอ่อนนะครับ ถ้าเป็นเล็ง red dot นะครับจะหลังแข็งนะครับหลังตรงนะครับเนาะจะสูงขึ้นมานะครับเวลาเรา ยิงมันจะพอดีกับ red dot นะครับ แต่สำหรับเล็งรางก็จะหลังอ่อนนะครับเล็งง่ายนะครับกระบอกนี้นะครับ ชัก60เหมือนกันนะครับมินินะครับเนาะ รางยาว1.10 เมตรนะครับที่เหลือทิ้งปลายนะครับนี่เนาะ อันนี้กระบอกนี้ test มานะครับ แรงๆเลยนะครับเนาะนี่นะครับเป็นปีก55เซนแบบรูสไลด์นะครับ ครับเสริมยางได้นะครับใส่ยางได้5เส้นนะครับ นี่ผมใส่แค่2เส้นนะครับ ก็แรงๆครับเหลือเฟือนะครับแรงความแรงนะครับชัก60นะครับ ตัดประมาณ 15-16 เซนนะครับ ยาง นะครับ ตัดยางนะครับเนาะ แรงนะครับก็ระยะชักสั้นก็ตัดยางสั้นได้นะครับเนาะ ครับสนใจก็ทักมานะครับกระบอกนี้นะครับ ครับทักมา ในไลน์ได้นะครับเบอร์โทร ID ไลน์นะครับ0812815459นะครับช่างมณเฑียรนะครับ ครับติดต่อโดยตรงได้นะครับ สำหรับกระบอกนี้พร้อมส่งนะครับกระบอกนี้เนาะส่งกำคอรางกลมตันนะครับกระบอกนี้เนาะ เล็งง่ายๆครับรางกลมตัน สำหรับกระบอกต่อไปนะครับกระบอกนี้ก็จะเป็นไอ้พันท้ายมือสองนะครับเป็นทรงมือสอดนะครับตัวนี้ บอกนี้จะเป็นรางกลมมะเฟืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นปีกโรลเลอร์นะครับแบบยิงลายนะครับเนาะยิงลาย ครับ แบบยิงลายสนใจก็ทักมาได้นะครับกระบอกนี้ขายอยู่ที่ประมาณ 2,900 บาทนะครับสนใจทักมาได้นะครับสำหรับมือสอดกระบอกนี้นะครับ เป็นปีก ลูกค้าฝากขายนะครับเนาะลูกค้าฝากขายนะครับกระบอกนี้นะครับ 2,900 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ก็ถ้าลูกค้าเอาก็ทำสีเคลือบเงาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ 2,900 บาทนะครับ ยิงดียิงแม่นเหมือนกันนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ ครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับมีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ครับลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งได้นะครับเบอร์โทรนะครับ0812815459นะครับช่างมณเฑียรนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ